ก็กราบสวัสดีนะครับพี่น้องชาวแฟนเพจ Facebook นะครับแล้วก็ผู้ที่ให้เกียรติติดตามและรับชมทางช่อง YouTube นะครับวันนี้ครับทางทีมงานณัฐแทรกเตอร์วังสามหมออุดรธานีครับก็มาอัปเดตนะครับรีวิวสินค้าเข้าใหม่นะครับวันนี้มีทั้งหมด 4 ตัวด้วยกันนะครับวันนี้นัทก็จะพาลูกค้านะครับ พาลูกค้าชมระบบการทำงานนะครับของรถคูโบต้านะครับ KRT 140 พัทนะครับแล้วก็จะเป็นคูโบต้า L3608 นะครับคูโบต้า L4018 แล้วก็จะเป็นยันมา49 แรงนะครับเป็นรอบเช้าของวันที่ 27 นะครับต้องเน้นย้ำว่าเป็นรอบเช้าเพราะว่าช่วงบ่ายนะครับจะมีรถเข้ามาอีกทั้งหมด 5 คันด้วยกันนะครับ5 คันด้วยกันนะครับรอบบ่ายก็จะมี ยันมา49 แรง 2 ตัวยันมา39 แรง 2 ตัวแล้วก็จะเป็นคูโบต้า L4508 อีก 1 ตัวนะครับอีก 5 ตัวนะครับอ่ะวันนี้ก็จะพาชมนะครับสินค้าของเราที่จะมานำเสนอนะครับเริ่มต้นจากตัวแรกนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นรถตักนะครับเป็นรถตักบุ้งกี๋นะครับเป็นคูโบต้า KRT 140 พัดรถมีเล่มพร้อมเอกสารชุดโอนนะครับจดทะเบียนปี 53 นะครับตัวนี้จะให้อุปกรณ์ 2 ชิ้นนะครับจะมีบุ้งกีตักหน้านะครับตัวนี้สามารถรับน้ำหนักได้ถึง 150 กิโลกรัมนะครับไปใช้ใน เกษตรผสมผสานได้นะครับตักหินตักดินตักทรายได้นะครับแล้วก็ไปตักพวกมันตักข้าวเปลือกได้นะครับตัวนี้รับน้ำหนักได้ถึง 150 กิโลกรัมนะครับ ชุดท้ายนะครับ ตัวนี้นะจะ ให้เป็นถังถ่วงนะครับเป็นถังถ่วงด้านท้ายนะครับ แล้วก็มาดูล้อหลังครับมาโฟกัสที่ ชุดท้ายข้างหลังก่อนนะครับยางดีนะครับ ข้างหลังยางใหม่นะครับยางใหม่นะครับทำเป็นล้อขยายให้เรียบร้อยนะครับข้างในใส่เวท นะครับเป็นเวทถ่วงล้อหลังนะครับให้รถมีน้ำหนักขึ้น เพลาท้ายก็ยังโอเคอยู่ครับยังเต็มอยู่ยังใช้ได้อยู่นะครับตัวนี้ถังถ่วงก็ รับน้ำหนักได้ถึง200 กิโลกรัมครับชุดท้ายรับน้ำหนักได้ถึง200 กิโลกรัมรถรุ่นนี้นะครับมี ข้อดีเยอะนะครับก็คือสามารถ ปั่นท้ายนะครับปั่นเพลา PTO นะครับสามารถเอาไปตัดหญ้าได้นะครับถอดตักออกก็ตัดหญ้าได้นะครับหรือว่าจะใส่หางเพื่อไถก็ได้นะครับข้างหน้านะครับเป็นระบบสายพานนะครับรถคันนี้จะเป็นระบบสายพานก็สามารถไปใส่พวกเครื่องสูบน้ำได้นะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ 140,000 บาทครับ 140,000 จัดส่งให้ฟรี 300 กิโลเมตรแรกนะครับเดี๋ยวให้มือกล้องเดินชมรถนะครับพาลูกค้าเดินชมรถนะครับ ปากตักนะครับโครงปากตักเราจะไม่มีหักไม่มีดามนะครับวันนี้จะคลิปยาวหน่อยนะครับถ้ามันช้าคันไหนยังไงนะครับลูกค้าอยากดูคันไหนก็สามารถกดรีไปได้นะครับกดข้ามไปรีไปนะครับตัวนี้เป็น RT 140 พัดนะครับเครื่อง114แรงนะครับเครื่อง14แรง140แรงพัดนะครับตัวนี้นะครับสวยๆอ่ะเดี๋ยวผมรีวิวระบบการทำงานให้ดูนะครับ ตัวนี้สตาร์ทแบตได้ปกตินะครับ เครื่องติดง่ายนะครับ พวงมาลัยของตัวนี้นะครับจะเป็นแบบ power นะครับจะเป็นแบบ power นะครับก็สามารถหมุนมือเดียวได้นะครับ control ก็จะอยู่ตรงนี้ครับโยกเกต เกียร์จะเป็น12เกียร์เดินหน้านะครับ4เกียร์ถอยหลังนะครับ นะครับดินเต็มปากตักนะครับ ราคา 140,000 บาทครับตัวนี้นะครับรถจดทะเบียนปี 53 นะครับมีเล่มมีเอกสารพร้อมชุดโอนนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับก็สามารถโทรติดต่อสอบถามได้ครับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูคันถัดมาครับ มาดูตัวที่ 2 กันนะครับตัวนี้ก็จะเป็นคูโบต้านะครับ L3608 นะครับตัวนี้นะครับระบบของเขาก็จะเป็นรถ 3 สูบนะครับเป็นเครื่องยนต์แบบ Direct Injection ครับเป็นระบบนะครับ 4 Wheel ขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับส่งกำลังด้วยการขับเคลื่อน 4 ล้อ 36 แรงม้านะครับ เป็นระบบนะครับเครื่องยนต์แบบ Direct นะครับก็คือระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับตัวนี้นะครับระบบเกียร์ก็คือ 8 เกียร์เดินหน้านะครับ 8 เกียร์ถอยหลังนะครับเป็นเกียร์แบบ shuttle ข้างตัวนะครับสามารถ เดินหน้าถอยหลังได้โดยที่เราไม่ต้องหยุดจอดรถนะครับมาดูสภาพรอบคันนะครับตัวนี้เป็นรถจดทะเบียนปี 53 ครับมีเล่มมีเอกสารพร้อมชุดโอนนะครับ ชุดใบมีดดินหน้าเต็มนะครับตัวนี้ นะครับลูกหมาก นะครับลูกปืนล้อต่างๆแน่นนะครับตัวนี้เดี๋ยวผมรีวิวการทำงานให้ดูนะครับ ยางสวย4เส้นครับ ชั่วโมงการทำงานนะครับอยู่ 1,347 ชั่วโมงนะครับ นะครับดูสีสันห้องโดยสารครับ นะครับ ท่อนคลัตช์ก็ยังเดิมอยู่นะครับเดี๋ยวผมรีวิวการทำงานให้ดูนะครับตัวนี้ตรวจเช็คจุดรั่วซึมให้พร้อมใช้นะครับราคา 270,000 บาทนะครับจัดส่งฟรี300 กิโลเมตรแรกถึงหน้าบ้านนะครับตัวนี้ผมจะก่อเป็นหาง5นะครับเก็บสีให้เรียบร้อยนะครับ เป็นหาง5นะครับตัวนี้แต่แผ่นเพจเป็นผานพวนนะครับของ SK นะครับ DH 226D นะครับ แล้วก็ชุดท้ายนะครับ เพลา PTO เต็มนะครับ มาดู เพลา PTO นะครับ นะครับ ชุดแขนหลังนะครับ สามารถปรับตั้งได้นะครับ ตัวนี้เป็นรถจดทะเบียนปี 53 นะครับ มาดูชุดทางซ้ายนะครับ ทางซ้ายนะครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวระบบการทำงานให้ดูนะครับ ตัวนี้ก็จะมีเพลาปั่น PTO ด้านท้ายนะครับอ่ะมาชมการทำงานกันเลย เครื่องติดง่ายนะครับ ตัวนี้ผมแถมท่อซิ่งให้เรียบร้อยนะครับยังไม่ได้หมุนท่ออาจจะปัดนะครับ ถ้ารถออกไปนะครับท่ออาจจะปัด ไม่ต้องเร่งเครื่องนะครับ ขึ้นเร็วลงเร็วนะครับ หางครับ ผมจะฝากไว้2ไฮใส่โฟวินครับ เข้าดีนะครับ ตรงๆเลยนะครับ8 เกียร์เดินหน้านะครับ8 เกียร์ถอยหลังนะครับ เครื่องยนต์3สูบนะครับ Direct Injection ครับ36 แรงม้านะครับ นะครับดูระบบโฟวินนะครับ ดินหล่มครับดินหล่มเจอดินหล่ม ครับนี่ครับดันให้ดูนะครับว่าใช้งานได้ปกตินะครับโฟวินทำงานปกตินะครับ ดูเครื่องยนต์ครับ นะครับแบตนะครับใหม่นะครับตัวนี้นะครับจะมีจุดนะครับที่ ผมเห็นหลักๆที่ได้มาใหม่ก็คือตัว control ตัวนี้ครับอยู่ข้างตัวนะครับเป็น control สั้นนะครับเป็น control สั้นนะครับชั่วโมงการทำงานขึ้นปกตินะครับมาดูเครื่องยนต์ครับ นะครับ ยังโอเคนะครับ น้ำครับ นะครับน้ำดีนะครับไม่ดันนะครับ โอเคครับตัวนี้ 270,000 บาทครับจัดส่งฟรี300 กิโลเมตรแรกครับ มาเริ่มตัวที่3นะครับของวันนี้นะครับก็เมื่อกี้ลืมบอกเบอร์โทรนะครับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับก็สามารถ เข้ามาทดสอบนะครับหรือลองขับขี่ได้ที่สนามตรงนี้นะครับร้านของเรานะครับมีหน้าร้านนะครับตั้งอยู่ที่นะครับอำเภอวังสามหมอนะครับจังหวัดอุดรธานีเส้นถนนวาริชภูมินะครับอำเภอวังสามหมอนะครับตรงนี้นะครับใกล้ๆกับศูนย์คูโบต้านะครับเบอร์โทรศัพท์ติดต่อครับที่091ครับ861 1191ครับ091 861 1191หรือ063ครับ313 0447ครับ063 313 0447นะครับวันนี้ลูกค้าก็ มาชมนะครับมาชมการรีวิวแล้วก็จะทำทดสอบระบบการทำงานให้ดูนะครับมาดูตัวที่3นะครับตัวนี้จะเป็นคูโบต้านะครับ L4018 นะครับตัวนี้เป็นรถจดทะเบียนนะครับปี61นะครับ ชั่วโมงการทำงานนะครับอยู่ที่983ชั่วโมงครับ นะครับ มาดูนะครับQC Mark เครื่องนะครับต่างๆนะครับอยู่ครบนะครับสมบูรณ์นะครับตัวนี้นะครับลูกหมากนะครับแน่นนะครับตัวนี้เดิมนะครับ แล้วก็พวกบูทคานนะครับแน่นนะครับเพราะว่าตีให้ใหม่แล้วเรียบร้อยยางหน้าใหม่นะครับ ยางหลังอยู่ที่ประมาณ 80% ครับ 80% ตัวนี้นะครับนั่นก็จะก่อเป็นหางพวนนะครับเป็น DH225 EPO นะครับเป็นหาง5ตาช้างนะครับเป็นผันหนัก ใบเต็มนะครับ ใบเต็มนะครับมาดูชุดท้ายครับ ซื้อรถนะครับตัวนี้ L40 นะครับจะเป็นแบบก้ามปูนะครับแขนหลังเป็นแบบก้ามปูนะครับแล้วก็เพลาท้าย PTO นะครับเต็มนะครับ ชุด QC Mark ต่างๆนะครับฝาไฮนะครับไม่เคยเปิดไม่เคยรื้อนะครับแม้แต่รอยซีลกาวครับยังไม่เคยแกะนะครับ ถ้ารถชั่วโมงน้อยนะครับดูรอยซีลกาวด้านท้ายได้นะครับยังไม่เคยแกะนะครับแผ่นหลังคาผมเปลี่ยนให้ใหม่นะครับพร้อมติดสติกเกอร์ให้ใหม่นะครับ แล้วก็ แถมท่อซิ่งให้ใหม่1ใบนะครับตัวนี้ก็เท่ากับว่าได้อุปกรณ์3ชิ้นนะครับจะมีใบมีดดินหน้ากาดหน้านะครับแล้วก็จะเป็นหางพวนนะครับชั่วโมงน้อยครับเดี๋ยวมาดูระบบการทำงานนะครับของ L4018 นะครับตัวนี้นะครับ เป็นเครื่องยนต์นะครับ40แรงม้านะครับ เครื่องยนต์3สูบ40แรงม้านะครับเป็น 4 wheel ขับเคลื่อน4ล้อ นะครับเครื่องยนต์ก็จะเป็น Direct Injection ครับเกียร์แบบ Synchro Shuttle นะครับเข้าเกียร์ที่ด้านข้างพวงมาลัยนะครับสามารถเดินหน้าถอยหลังได้โดยที่ไม่ต้องหยุดจอดรถอ่ะฟังเสียงเครื่องครับ ปึ๊บนะครับเป็นไมค์ดิจิตอลนะครับตัวนี้ แน่นนะครับดูเกียร์หน้าครับ หางครับ ไป8เกียร์เดินหน้า8เกียร์ถอยหลัง four wheel ขับ4ครับตัวนี้ เครื่องเกียร์ดีนะครับเต็มสูบนะครับไม่หอนนะครับตัวนี้นะครับสภาพนะครับ 95% เลยครับ ดูระบบ four wheel ครับดู four wheel นะครับ four wheel ทำงานปกตินะครับ ครับเกียร์เข้าง่ายนะครับตรงนี้นะครับเข้าข้างพวงมาลัยได้เลยนะครับ เดี๋ยวดูนะครับชุดคานนะครับ ไม่หลวมนะครับตัวนี้ ดูลูกปืนล้อนะครับ ลูกหมากนะครับเปลี่ยนให้ใหม่แล้วนะครับแน่นนะครับ อีกฝั่งหนึ่งครับ แน่นนะครับลูกหมาก แน่นนะครับคานนะครับ คานยังแน่นอยู่นะครับ ดูเครื่องยนต์ครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นไฟ daytime running นะครับเป็นไฟ LED นะครับข้างตัวนะครับแล้วก็จะเป็นไฟหน้านะครับตัวนี้สวยๆครับ เปิดเครื่องยนต์ครับ ไปดูน้ำครับ ครับน้ำปกตินะครับ เครื่องไม่หลวมไม่ไอนะตัวนี้นะครับ 390,000 บาทครับตัวนี้นะครับเป็นคูโบต้า L4018 นะครับรถจดทะเบียนปี 61 นะครับใช้งานอยู่ 983 ชั่วโมงนะครับตัวนี้นะครับท่านใดสนใจนะครับสภาพนางฟ้า 95% นะครับยังไงก็แวะเวียนเข้ามาดูครับเดี๋ยวไปดูตัวที่ 4 นะครับเป็นยันมา49 แรงครับ มาดูตัวสุดท้ายนะครับที่จะรีวิวกันวันนี้นะครับก็เป็นยันมานะครับ EF494T นะครับตัวนี้นะครับจะเป็นเครื่องยนต์นะครับ4สูบ Direct Injection ครับ 4 Wheel ขับเคลื่อน4ล้อนะครับรถจดทะเบียนนะครับภายในปี 55 นะครับตัวนี้ใช้งานอยู่ที่ 1,958 ชั่วโมงครับนะครับดูได้เลยนะครับ เพลากลางก็จะแปลงนะครับเป็นแบบกากบาทเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวดูชั่วโมงการทำงานครับ นะครับ กองก็จะได้เป็นแบบกองแห้งนะครับกองทำไร่นะครับยางหน้าก็อยู่ที่ 90% นะครับถึง 85 นะครับส่วนยางหลังก็ประมาณ 70% นะครับ 70-60% นะครับตัวนี้ก็จะให้อุปกรณ์นะครับมีใบดันดินหน้านะครับแล้วก็จะมีหางเป็นหาง6นะครับหาง ของยันมาเลยนะครับพร้อมคาดนะครับตัวนี้ 310,000 บาทนะครับรถจดทะเบียนปี 55 นะครับดูชุดเพลาท้ายครับ นะครับเพลาท้ายนะครับแขนหลังนะครับปรับตั้งได้นะครับตัวนี้นะครับยางโอเคนะครับ เดี๋ยวมาดูระบบการทำงานนะครับตัวนี้ยันมา49 แรงครับ49 แรงม้านะครับเป็น9เกียร์เดินหน้านะครับระบบเกียร์9เกียร์เดินหน้า9เกียร์ถอยหลังเครื่องยนต์จะเป็น4สูบ Direct Injection ครับ4 Wheel ขับเคลื่อน4ล้อนะครับมีเล่มเอกสารพร้อมชุดโอนนะครับตัวนี้นะครับลูกค้าท่านใดสนใจก็ 0918611191 นะครับ นะครับลั่นๆครับ ปกตินะครับหางครับ ไป ครับตัวนี้เครื่องเกียร์ดีนะครับ ตัวนี้เคยรีวิวไปแล้วนะครับ หางยกปกตินะครับ ระบบ four wheel ทำงานปกตินะครับ9เกียร์เดินหน้า 9 เกียร์ถอยหลังนะครับ เป็นยันมา49 แรงม้านะครับ ระบบก็จะเป็น four wheel ขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ ราคา 310,000 บาทครับ จัดส่งให้ถึงหน้าบ้านนะครับ ตัวนี้ 49 แรงนะครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ รถทั้ง 4 ตัวนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นคูโบต้า KRT 140 ทัดติดตักนะครับ ตัวนี้ก็ราคา 140,000 บาทนะครับ ตัวนี้คูโบต้า L 3608 270,000นะครับ แล้วก็เป็นคูโบต้า L 4018 ราคา 390,000นะครับ ส่วนยันมา EF 494T นะครับ ก็ราคาที่ 310,000 บาทนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถยกหูโทรสอบถามกันมาได้นะครับ ที่ 091 ครับ 861 1191 หรือแวะเข้ามานะครับ ทดลองขับนะครับ ทดลองขับลองระบบดูนะครับ ที่ณัฐแทรกเตอร์วังสามหมออุดรธานี วันนี้ก็กราบขอบพระคุณ FC ที่ติดตามนะครับ และรับชมเป็นอย่างสูงนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยครับ ขอบคุณครับ